ย่า เอ๊ะ แย่ละ ต้องหลบ ฉันรู้ว่าแกจะต้องเข้ามา
ครับมังงะเรื่องนี้นะครับช่องเราก็แปลเองนะครับหากใครชอบแบบอ่านทางเราได้สร้างเพจนะครับชื่อเพจว่าปิ้งไก่นะครับลงที่แปลไว้ตั้งแต่ตอนที่2เป็นต้นมานะครับสามารถเข้าไปกดถูกใจและอ่านกันได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ
ตามคาดเป็นแกสินะ ฮอบกอบลินตัวแรกที่ฉันเจอมันฆ่าไม่เลือกหน้าโดยไม่ลังเลเลย แน่นอนว่ามันเป็นเพียง monster แต่ว่าเจ้านี่ ดวงตาของมันมีความเศร้าปนอยู่ เพราะฉัน ทั้งหมดมันเป็นความผิดของฉัน มาเลย มาจัดการเรื่องนี้ให้มันจบ ตอนที่ 23 จุดจบของการต่อสู้อันดุเดือด แรงดันลมนี่มัน ก่อนอื่นจะต้องเข้าใกล้มันกว่านี้ ไอ้เจ้านี่ ป้องกันด้วยอาวุธงั้นเหรอ มันเข้าใจจุดอ่อนของการต่อสู้ด้วยมือเปล่าในทันทีและทำการตอบโต้ ถ้างั้น ด้วยวิธีนี้จะทำให้มันเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่เขาเจ็บไม่ได้ เอามันไม่ลงงั้นเหรอ แม้ว่าฉันจะรู้สึกได้ถึงการตอบสนองผ่านมือของฉัน ซี่โครงของมันหักแล้ว เป็นยังไงบ้าง อย่างที่คาดเอาไว้ เอ๊ะ แย่ละ ต้องหลบ อันตราย ช่างแข็งแกร่งจริงๆ เอ๊ะ มันกำลังตวัดดาบในแนวนอนงั้นเหรอ ไม่ใช่ นั่นมัน เอ๊ะ หลบไม่ทัน ถ้างั้น เอ๊ะ อัปเปอร์คัตซ้ายงั้นเหรอ ไอ้เจ้านี่มันเรียนรู้การเคลื่อนไหวของเราและทำให้เป็นของตัวเอง สัญชาตญาณการต่อสู้บ้าบออะไรกันนี่ ฉันเพิ่งโดนดาบบิน ป้องกันไม่ได้ แกคงคิดว่าทำสำเร็จแล้ว แต่กำปั้นของแกกลับถูกบดขยี้ เป็นยังไง งงไหมล่ะ บล็อกหมัดด้วยส่วนที่แข็งที่สุดของกะโหลกศีรษะ เป็นเทคนิคของนักมวยในยุคที่ไม่มีนวม แกจะเอายังไงต่อ ตอนนี้ไหล่ของเราหัก สายตาก็เริ่มผ้ามัว และยังเวียนหัว ส่วนเจ้านั่น หลังโดนฟัน เข่าและซี่โครงหักและมือแตก เราต่างก็ได้รับบาดเจ็บกันทั้งคู่ ถึงเวลาจบเรื่องนี้แล้วหรือยัง ฉันรู้ว่าแกจะต้องเข้ามา เอาละมาจบเรื่องนี้กันเถอะ ย่า นี่ฉัน ชนะ งั้นเหรอ ในบรรดาผู้คนที่ต่อสู้มาจนถึงตอนนี้ แกแข็งแกร่งที่สุดเลยละ แกคือนักรบที่แท้จริง ฉันเคารพแกจากใจจริงเลยละ หลับให้สบายล่ะ นักรบ มีฮีโร่ได้เพียงคนเดียว แต่พวกเขาทั้งคู่เป็นนักรบ
ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและตอนต่อไปด้วยนะครับ